ทิ้งท้ายช่วงนี้นะฮะเรามีเรื่องเดย์มาฝากนะฮะสำหรับนักข่าวสาวสวย
อะไรอ่ะ
นะฮะค่ะนี่เลย
ต้องเหรอต้องเหรอ
เราต้องพาไปชมดอกไม้สวยๆนะฮะจากงานฉลองครบ1ปี
อืม
The Nine Center พระราม9นะฮะงานนี้จะมีดอกไม้สวยๆเต็มห้างอย่างไรต้องไปถามสาวสวยคุณอัง
อ๋อนะคะสาวสวย
น้องอังสาวสวยสวยมากตัวจริงครับ ไปชม
เกินไปแล้วนะ
ที่ The Nine เซ็นเตอร์ พระราม9 Community Mall บนถนนพระราม 9 ค่ะ ที่นี่กำลังจัดงานฉลองครบรอบ 1 ปีก็เลยบานสะพรั่งไปด้วยดอกไม้ตามคอนเซปต์ Blooming Fantasy Garden สวนดอกไม้แห่งจินตนาการที่สร้างสรรค์โดยนักจัดดอกไม้มือหนึ่ง คุณโกศินทร์ลักษณะปิยะจาก Thinking Bloom ค่ะ คุณสุเวศคะงานสวยๆแบบนี้มีตั้งแต่เมื่อไหร่จนถึงเมื่อไหร่คะ
ครับเรามีตั้งแต่วันที่ 9 สิงหาที่ผ่านมาแล้วนะครับ เราก็คงจะทำอย่างนี้ไปเดือนหนึ่งก็คือจะจบวันที่ 9 กันยาครับนะครับ
ถ้าเกิดว่าคนเข้ามาเยี่ยมชมงานนี้แล้วจะได้พบเซอร์ไพรส์อะไรบ้างคะ
ทางศูนย์เนี่ยจะมีร้านค้าเนี่ย ลดราคาลดอาหารนะฮะส่วนใหญ่เป็นร้านอาหารก็จะลดราคาแล้วก็ถึง 50% นะครับใครทานถึง 900 บาทเนี่ยเราก็ให้ชิงโชคนะครับเพื่อที่จะไปงานสวนดอกไม้โลกนะครับทางยุโรป
ค่ะ
3 ประเทศด้วยกัน
สำหรับใครนะคะที่ชอบบรรยากาศชิลๆสไตล์เพลงสบายๆแบบนี้นะคะมาได้เลยทุกวันศุกร์เสาร์อาทิตย์1 ทุ่มตรงเป็นต้นไปค่ะ
นะฮะ อะไรของคุณน่ะเขาห้ามสะบัดเดี๋ยวจะเป็นพังผืด
เออ หยุด อย่าสะบัด
อืม
ก็เอาไปแช่น้ำอุ่นซะเขาบอก
อืม
นี่เขาบอกว่าสะบัดข้อมือแรงๆเอ๊ะ
ฮะ
ตกลงยังไง ห้ามหรือไม่
ปะครั้งหนึ่งไปที่มันหอมอะไรสักอย่างแล้วบอจะดีขึ้น
ค่ะ ค่ะ ก็ย้ำอีกครั้งวันและเวลาสำหรับใครที่ชื่นชอบงานแบบดอกไม้อย่างนี้นะคะ ก็วันที่ 9 สิงหาถึง
ครับ
9 กันยายนนี้ที่ The Nine Center พระราม
1 เดือนเต็ม เลย
9 ค่ะ
ไปกันเยอะๆนะฮะเดี๋ยวช่วงหน้านะครับเรายังมีข่าวน่าสนใจมากรู้จักคังนำสไตล์ป่ะ คือตอนนี้ใน YouTube แบบยอดวิวนี่ล้นหลามมากกว่าจัสตินบีเบอร์เลยนะช่วงหน้าห้ามพลาดครับ
คนที่เขาเต้นแปลกๆเหรอ
Hey
อ๋อเดี๋ยวไปถึง